สวัสดีครับ วันนี้ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ มาพรีวิวกันหน่อยครับ กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเบิร์นลี่นะครับ ก็แข่งขันกันคืนนี้นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มตรงนะครับ ก็เราจะมาอัปเดตกันนะครับ ความพร้อมของทีมว่าเกมนัดนี้ทีมแมนยูพร้อมคว้าชัยแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ไปดูเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากกันก่อนนะครับกุนซือทีมปีศาจแดงนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยทางเทนฮากได้มีการแบนหนังสือพิมพ์ สาม เจ้านะครับ โดยที่เทนฮากเนี่ยจะไม่ยินดีที่จะตอบคำถามจาก สาม เจ้านี้ครับ ก็คือ The Sun Manchester Evening News แล้วก็ The Mirror นะครับ ในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่แมนยูจะเตะกับเบิร์นลี่เนี่ยแหละ หลังจากที่มีการวิจารณ์ในเชิงที่ไม่เคารพจากสื่อ สาม เจ้านี้ ในเกมที่แมนยูชนะจุดโทษโคเวนทรีซิตี้ในศึก เอฟ เอ ครับ ซึ่งในงานแถลงข่าวเนี่ยนักข่าวทั้ง สาม ค่ายเนี่ยก็มาร่วมแถลงนะครับ แต่ว่าได้รับแจ้งล่วงหน้าเลยว่า พวกคุณจะไม่ได้รับเชิญให้ถามคำถามนะครับ โดยสถานการณ์ล่าสุดของทีมแมนยูนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ หก ของตาราง หลังจากที่เกมล่าสุดเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ สี่ต่อสอง นะครับ ล่าสุดเอริกเทนฮากนะครับ อัปเดตตัวผู้เล่นนะครับ ก็ยืนยันว่าแมนยูจะได้นักเตะหายเจ็บกลับคืนมา หนึ่ง คนนะครับ นั่นก็คือเมสันเมาส์กองกลางเบอร์ เจ็ด ของทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเพียงรายเดียวที่กลับมานะครับ เทนฮากก็บอกว่าหวังว่าก่อนปิดฤดูกาลนะครับ จะมีนักเตะโดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังเนี่ยทยอยหายเจ็บกลับให้เขาใช้งานบ้าง ส่วนในรายของลุคชอ ลิซันโดมาติเนส อองโตนี่มาร์ซิยา พวกเนี้ยกลับมาซ้อมแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ฟิตพอนะครับ ซึ่งจะสามารถกลับมาร่วมซ้อมเต็มๆกับทีมน่าจะเป็นในสัปดาห์หน้า แล้วก็น่าจะพร้อมลงสนามก็คืออาจจะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยนะครับ นั่นเท่ากับว่ามาคาแรดฟอร์ดที่มีการบาดเจ็บไม่ได้มีชื่อในเกมล่าสุด เกมนี้ก็น่าจะยังไม่กลับมานะครับ เพราะว่าเทนฮากบอกว่ามีแค่เมาส์กลับมาคนเดียว ซึ่งเรื่องของแรดฟอร์ดเนี่ยล่าสุดก็มีประเด็นในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ตัวรุกวัย ยี่สิบหก ปีนะครับ ปีนี้ผลงานน่าผิดหวังนะครับ ยิงไปได้แค่ แปด ประตูเอง ก็เลยทำให้โดนทางด้านของมาร์คโกบริดจากช่อง The United Stand เนี่ยออกมาทำคลิปโจมตีแรดฟอร์ด เขาบอกว่าแรดฟอร์ดเนี่ยไม่มีประโยชน์เหมือนถังขยะล้อลากแล้วก็ล้อพังด้วย ซึ่งประเด็นนี้เทนฮากก็ได้มีการออกมาปกป้องมาคาแรดฟอร์ดนะครับ ก็บอกว่าเห็นใจต่อแรชชี่เป็นอย่างมาก เพราะว่าปีที่แล้วเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาเลยนะครับ ทำได้ สามสิบ ประตู ดังนั้นคุณก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขามีความสามารถยังไงบ้าง แต่ฤดูกาลนี้เขาไม่สามารถแสดงผลงานออกมา แล้วก็ถูกผู้คนวิจารณ์กันอย่างมาก ซึ่งเทนฮากเขาบอกว่าเราควรจะที่จะต้องสนับสนุนเขาต่อไปนะครับ ทุกคนสนับสนุนแล้วก็ พร้อมผลักดันให้เขากลับมาสู่ระดับเดียวกับปีที่แล้วให้ได้นะครับ ก็ถือว่าเทนฮากยังหนุนหลัง แต่ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็บรรดาทีมบริหารใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังหนุนหลังหรือเปล่านะครับ ทั้งตัวเทนฮากเองแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดด้วย อาจจะต้องไปทั้งคู่เลยก็เป็นไปได้นะครับ มาดูที่ผู้เล่นที่จะลงสนามในเกมกับเบิร์นลี่กันหน่อยนะครับ ก็คาดว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงจากนัดที่ชนะเชฟยูมากนัก ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นอองเดโอนาน่านะ แบ็คขวาซ้ายก็เป็นเดียโกดาโลกับอารอน วานบิซาก้า อยู่ที่ว่านัดนี้เทนฮากจะใช้ใครยืนฝั่งไหนนะครับ เซนเตอร์ก็แฮร์รี่แม็กไวร์ที่ผลงานโดดเด่นจริงๆในนัดที่แล้ว จะยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟกับคาเซมิโร่ต่อไปนะครับ แดนกลางคอบบี้ไมนูยืนตัวหลัก อีกคนนึงเนี่ยอาจจะถอดคริสเตียนเอริกเซนออกไป แล้วก็ส่งสกอตแม็กโทมิเนลงมาแทนนะครับ ส่วนตัวรุก กลางรุกก็บรูโน่ เฟอร์นันเดส ช่วงนี้เดอะแบกจริงๆสำหรับกัปตันบรูโน่ ปีกซ้ายก็เป็นอเลฮันโดกานาโชนะครับ ปีกขวาคงต้องเป็นอันโทนี แล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสมุทฮอยลุนนะครับ ส่วนทีมเบิร์นลี่นะครับ เบิร์นลี่เนี่ยช่วงหลังก็สู้เหมือนกันนะครับ เจ็ดนัดหลังแพ้แค่เกมเดียว แต่หนักไปทางเสมอซะเยอะ ก็กำลังก้าวทีละแต้มนะฮะ เพื่อลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับ ก็สำหรับเบิร์นลี่นัดล่าสุดเนี่ยเขาบุกไปถล่มเชฟยูไนเต็ดได้ สี่หนึ่ง เลยนะครับ สภาพความพร้อมของทีมก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติม ตัวหลักของเขาก็จะเป็นพวกไลฟอสเตอร์ จาคอบบุลลาเซน วิลสันโอโดแบร์พวกนี้นะครับ ก็ยังยืนเป็นแกนหลักของเบิร์นลี่อยู่ ส่วนเกมนี้ผลจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ว่าคือแมนยูอาจจะเสียประตูง่าย เพราะว่ากองหลังเจ็บเยอะ กองกลางก็ไม่ได้แน่นมาก ส่วนเบิร์นลี่ช่วงหลังก็เล่นดีนะครับ แต่ว่าก็ได้อย่างน้อยได้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด แล้วก็ผมว่าผู้เล่นเกมรุกก็ยังทำผลงานกันได้ดีนะ ว่าขาดแต่ว่าจังหวะเฉียบขาดเท่านั้นเอง ยิ่งแรชฟอร์ดไม่อยู่เนี่ยก็ดูจะเล่นเป็นทีมกันมากขึ้น แล้วก็บรูโน่ก็กำลังฟอร์มดีนะครับ ผมว่าเกมนี้แมนยูน่าจะต่อยอดจากเกมชนะเชฟยูนะครับ แล้วก็เก็บสามแต้มได้หนึ่งเกม จริงๆโปรแกรมแมนยูไม่ได้หนักเลยนะครับ ตอนนี้เจอทีมท้ายตารางทั้งนั้นเลย ซึ่งเอาจริงๆเจอทีมท้ายตารางช่วงปลายฤดูกาลมันก็มันก็ยากนะ แต่ว่าด้วยศักยภาพก็ยังมองว่าแมนยูเล่นในบ้านก็ไม่น่าพลาดนะครับ แนวรับของเบิร์นลี่ก็ไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นที่แมนยูจะเจาะไม่ได้นะครับ อยู่ที่ว่าการเล่นผู้เล่นแต่ละคนในวันนั้นจะ top form แค่ไหน อย่างนัดเจอเชฟยูล่าสุดก็ไม่ได้เล่นดีมาก แต่ว่าก็ยังมีผู้เล่นที่ฟอร์มดีอย่างบรูโน่ขึ้นมานะครับ คอยช่วยทีมนะครับ กานาโชเองก็จริงๆก็เล่นดีแต่ว่าขาดเรื่องความเฉียบคมไป เพราะว่าแมนยูชนะได้เกมนี้ อาจจะมี สองศูนย์ หรือเสียประตูอาจจะเป็น สามหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ แมนยูก็น่าจะเก็บสามแต้มไปได้ พวกกูรูสายต่างประเทศเองเขาก็มองว่าก็แมนยูเองก็น่าจะชนะไปได้ไม่ยากสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเกมนี้เก็บสามแต้มได้ก็ยังพอมีหวังนะครับ กับการที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับ เพราะว่าแอสตันวิลล่ากับสเปอร์ที่นำหน้าเราอยู่เนี่ยเขาก็เจอเกมที่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันในสัปดาห์นี้ เจอทีมใหญ่อย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยเปิดบ้านเจอเชลซี สเปอร์นี่เปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับก็เป็นเกมที่หนักพวกเขามีโอกาสที่จะแต้มหยุดแต่เพียงเท่านี้แต่ถ้ากลับการแมนยูเกมนี้ไม่ได้สามแต้มผมว่าโอกาสแชมเปี้ยนลีกก็คงปิดไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือต้องระวังทีมที่ตามหลังมาอย่างนิวคาสเซิลด้วยนะครับเขาก็ห่างไม่เยอะถ้าแมนยูผิดพลาดไปอาจจะโดนแซงแล้วอาจจะไปเล่นแค่ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เป็นได้นี่คือความพร้อมของแมนยูนะครับในเกมก่อนเจอเบิร์นลี่ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันทีหลังละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ